แล้วก็แกะออกมา ชึบโห
โอ้
เฮ้ยน่ากินมาก
โหแท่งใหญ่มาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะแปะไหมอะลองชิมไหม
คน ได้ได้ได้
เฮ้ย
โอ้ยยังยังครับยัง
เฮ้ยเฮ้ยเหรอวะแค่อมอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ผมได้ยินเสียง
อืม
ผมได้ยินเสียง เสียงท้องผมร้อง <laughs> เอ้ยเสียงมันแบบว่าเหมือนเหมือนคุณกลเลยอะ
อ่ะ
โอ้โห เสียงมันแบบ
ได้ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อืม
หืมเสียงมันป๊อปแป๊ะดังมากนะครับทุกคนโอ้โห
อืมเนี่ย
ปัก
ไม่ใช่ออยถ้าข้างในอ่ะมันจะยิ่งแปะกว่าข้างนอกอีก
ปัก เออทำมันทำได้ไงเนาะทุกคน
ยิ่งเคี้ยวมันยิ่งแปะเนี่ย
ทุกคน โอ้ย
อืมมันบีบปะ
โอ้ยเสียงดังมาก โอ้ยทุกคนทำได้ไงอะครับ โอ้โห ขนมมาแบบเต็มกล่องเต็มลังเลยนะครับ
ใช่ตัวนี้มาเป็นลังเลยนี่เลยทุกคนเดี๋ยวหยิบให้ดู
โอ้โห ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าขนมอะไรนะพี่ใบหม่อน
นี่เลยแทนแทนแท
โอ
น้ โอ้ยคือน่ากินมากแล้วมาใหม่ๆทุกคน
ผมจำได้เลยนะ ขนมตัวเนี้ย สั่งมาทีไรหมดตลอดเลยนะ
ใช่หมดตลอดคือคือช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีลูกค้าซื้อไปให้เด็กๆเอ่อวันคริสต์มาสวันปีใหม่กันเยอะมากเลยนะตัวเนี้ย่
ใช
ใช่ไปให้น้องๆที่โรงเรียนอ่ะให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จำได้เลยว่าวันนั้นแพ็คออเดอร์เนี้ยเยอะมาก
ตัวนี้ ใช่ขายดีมากแล้วก็ของหมดตัวนี้เพิ่งเข้ามา
ครับผม
ตัวนี้นะเป็นป๊อกกี้ก็คือความพิเศษของเขาคือมีเม็ดป๊อแป๊ะ ไม่เป็นป๊อกกี้ที่ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อืม ใช่ เพราะว่า
อ่า
มันทำไมครับ
มันกินแล้วแป๊ะๆไงพิเศษก็คือว่าแท่งเขาเนี่ยมีความสูงเท่ากล่องคือมีความสูงประมาณยี่สิบเซนนะเนี่ยคือกล่องเนี้ยเลย
โอ้ยใหญ่นะ
ป๊อกกี้อะไรสูงขนาดนี้แล้วก็มีเม็ดปอแปะด้วย
ครับผม
อ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะว่ารอบนี้มีรสอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
ก็คือตัวนี้เลยขายดีที่สุดเป็นรสช็อกโกแลตกล่องสีเขียว
ครับผม
สีครีมครีมเป็น white choc Oreo เป็น white choc
โหรสนี้ก็น่ากินนะครับ
ใช่ตัวนี้ก็มีเม็ดปอแปะเหมือนกันนะอุ้ยนี่ดูดูกล่องเขา
โอ
เป็นช็อก้เออชินจังใส่ชุดช็อกโกบี
อุ้ยน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่เลย
อุ้ยอันนี้น้องอะไรอ่ะ น่ารักมาก
น้องน้องอะไรอ่ะน้องอะไร
ไม่ ไม่รู้แต่น่ารักมาก
น้องเขาอ่ะน้องเขาอ่ะ
น้องเนเน่เหรอ
ใช่น้องเขาอ่ะน้องอะไรก็ไม่รู้อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะทุกคน
อืม
นี่เลยน่ากินมากแล้วก็ในกล่องนึงนะเขาจะบรรจุทั้งหมดสามแท่ง
ครับผม
แบ่งเป็นซองย่อยๆแล้วที่สำคัญมีสติกเกอร์ด้วย
โอ้ทุกกล่องได้หมดเลยใช่ไหม
นี่ ได้หมดแต่ว่าจะเป็นแบบจุ่มนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อ่า
นี่จะเป็นแบบจุ่มเห็นไหมเฮ้ยน่ารักมากมีขี้มูกยืดด้วย
ครับ <laughs>
นี่น่ารักมากเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง
ได้ผมว่าพี่ใบหม่อนต้องชอบรสสีเขียวแน่ๆเลย
ใช่ชอบช็อกโกแลตมากเพราะแต่ก่อนอะเคยกินแล้ว
ได้
อยู่ดีๆก็อยากกิน
โอเค เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวแกะให้ดู
เราจะมา unbox กล่องนี้ให้ดูนะครับ
เนี่ยนะทุกคน นี่
อุ้ยเขาบอกว่ายาวจริงๆ
นี่
อยากเห็นนะฮะ
นี่ยาวเท่ากล่องเป็นไง
นี่นะครับ
เฮ้ยซองเฮ้ยโอ้โหสติกเกอร์แผ่นใหญ่นะเนี่ย
โอ้โหขอขอดูสติ๊กเกอร์ก่อนเลย
เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกไหม
ได้ได้กี่ชิ้น
สติกเกอร์หนึ่งแผ่นสติกเกอร์เก็บไว้ก่อนนะ นี่เลยข้างในเขาก็จะมี หุยซองก็น่ารักเห็นไหม
น่ารักครับ
ข้างในเขาก็จะมีทั้งหมดสามแท่งแล้วก็แบ่งบรรจุเป็นสามซองย่อยแบบนี้
โอ้โห อุ้ยน่าซื้อ
พกสะดวก
น่าซื้อไปฝากเด็กๆมากเลยนะครับ
เฮ้ยซื้อไปให้เด็กๆคนละแท่งอีกก็ได้นะ
ใช่เอาไปเอาไปแจกได้นะครับ
คือมันแปลกไง ใช่ แล้วก็นี่เลย
อุ้ยอันนี้เป็นอะไรหรอ
สติกเกอร์ เฮ้ยเราได้ เราได้ชินจังด้วยอ่ะ เฮ้ยเราได้ชินจังอ่ะ ดูสิน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราแกะให้ดู
อุ้ย อุ้ยน่ารักพี่ชิน
นี่ เฮ้ยมันมีเงาเงา
เฮ้ยมันมันเรืองแสงเหรออ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันแน่ นี
อุ้ยสว่ยอ่ะทุกคน
มันเป็นแบบเขาเรียกอะไร เงาอะไรนะ เงาเงาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมีแสงด้วย
เห็นไหม เป็นสติกเกอร์ใช่ไหม เดี๋ยวแกะดูก่อนสิ
เฮ้ยเอาไปแปะพวกกล่องอะไรได้เนาะ
นี่ไง เป็นสติกเกอร์ทุกคน
นี่นะครับทุกคน
เป็นไง สามารถแปะได้เลย โอ้โห
โอ้โห
สวยมาก
ใช่แล้ว
แล้วเขียนว่าชินจัง อุ้ยนี่มีเพื่อนพ่อแม่ด้วย
อุ้ย
มีพ่อแม่
แสงมันวิบวับมากเลยตัว
ใช่แสงมันมีปั๊บ เดี๋ยวเราไปแปะที่อื่น เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาแกะขนมให้ดู นี่เลย นี่ด้ามจับเขาอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
แล้วเราก็แกะออกมา ชึบโห
โอ้
เฮ้ยน่ากินมาก
โหแท่งใหญ่มาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยแท่งเขามีความใหญ่ อุ้ยดูดิทุกคนเห็นไหม้
โอ เป็น
นี่
เฮ้ยเหมือนเหมือนตรงปกมากเลยนะครับ
ใช่เนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลย เฮ้ยน่ากินมาก
ใช่ครับทุกคน
แล้วมันจะแปะไหมอะลองชิมไหม
ได้ได้ได้
เฮ้ย
โอ้ยยังยังครับยัง
เฮ้ยเฮ้ยเหรอวะแค่อมอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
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 ผมได้ยินเสียง
อืม
ผมได้ยินเสียง เสียงท้องผมร้อง <laughs> โอ้โหเสียงเธอเคี้ยวดังทำไมอ่ะ
อื ม อืม
เจ๊หม่อนทำไมเคี้ยวดังจังอ๋อไม่ป๊อแป๊ะเหรอ
อืมอืม
โอ้ยทุกคน มันดูน่าจะมันน่าสนุกดีนะครับ
เนี่ย อือ
อือหือดูเจ๊หม่อนดิครับ
ลองดิ
อ๋อไม่เป็นไรครับเกรงใจ
มันมันมันเฮ้ยมันปลาแรงจริง
โอเคโอเคผมเชื่อแล้วผมได้ยินมาในกล้องเลย
เนี่ยได้ยินไหม
ได้ยิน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  เอ้ยเสียงมันแบบว่าเหมือนเหมือนคุณกลเลยอะ <laughs> เสียงเหมือนกลเลยอะ เมื่อกี้กัดไปป๊อปแป๊ะแรงมากเลยนะครับทุกคน
เฮ้ยมันแรงมากอืม
นี่กัดอีกคำหนึ่งนะครับ
เนี่ยค่ากรอบมันก็แรงแล้ว
อืม ทุกคนต้องรอแป๊บนึง
ฟังเหรอ
ฟังเสียงฟังเสียง
อ่ะ
โอ้โห เสียงมันแบบ
ได้ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อืม
อืมเสียงมันป๊อปแป๊ะดังมากนะครับทุกคนโอ้โห
อืม น่ะ
ปาก
ไม่ใช่ออยถ้าข้างในอ่ะมันจะยิ่งแปะแรงกว่าข้างนอกอีก
ปาก เออทำมันทำได้ไงเนาะทุกคน
ยิ่งเคี้ยวมันยิ่งแปะเนี่ย
ทุกคน อุ้ย
อืมมันดีดมาก
อุ้ยเสียงดังมาก อุ้ยทุกคนทำได้ไงอะครับมันเป๊าะแป๊ะแรงมาก
มันแรงมาก
โอ้น่าสนุก
ที่มันคือมันแรงจริง
ทุกคนอันนี้คือมันไม่ใช่ขนมธรรมดานะมันเอาไปเล่นได้ด้วยนะ
อืม อร่อยด้วยที่สำคัญอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
เนี่ยอร่อยมาก
ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะซื้อไปแบบไปแกล้งกัน
ใช่
ก็แกล้งได้นะ
เพราะว่าคนเขาไม่รู้ไงคิดว่าเป็นเป็ดป็อกกี้ธรรมดาแล้วก็ที่สำคัญอ่ะช็อกโกแลตข้างนอกเขาอร่อยมาก
โอ้โห
คือไม่ใช่ช็อกโกแลตธรรมดานะจริง่
ใช
ไม่ใช่แบบว่าผสมอะไรเยอะแยะนี่คือแบบช็อกโกแลตแท้เลยอร่อยมาก
ใช่นอกจากอร่อยแล้วยังสนุกด้วย
ไม่ขมด้วย ใช่สนุกด้วย
โอเค
โอเคมีวันนี้นะมีเข้ามาทั้งหมดสามรสชาติตามนี้เลยทุกคน ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งได้แต่แนะนำให้แช่ตู้เย็นนะมันจะเพิ่มความอร่อยขึ้น
ใช่ ใช่ครับผมก็รีบกดด่วนเลยเพราะว่าสินค้าตัวเนี้ย
อืม
ขายดีมากเลยนะครับผมช่วง
อร่อยมาก
ช่วงนี้เราก็มีโปรจัดส่งด่วนให้นะถ้าใครสั่งเนี่ยส่งทุกวันเลยนะครับรอรับได้เลยสินค้าของเราก็จัดส่งทุกวันนะครับสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับผม
อืม